วันนี้เราจะมาวาดนกกันอีกแล้วนะคะ โดยที่ ครูจะใช้พู่กันนะคะ จุ่มน้ำก่อน แล้วครูก็จะมาแตะนะคะ สีน้ำเงินนี้ ขอสลับข้างหน่อยค่ะ ก่อนที่เราจะวาดรูปนกนะคะ ครูอยากให้หนูฝึกตรงนี้ก่อน ขีดมานิดนึงนะคะ กดโค้งยกขึ้นนะคะ กดโค้งยกขึ้นค่ะ จุ่มน้ำนะคะ จะตั้งพู่กันให้ตรงนะคะ ขีดมานิดนึงกด โค้งแล้วยกขึ้น ทำอย่างนี้ให้ครูแถวหนึ่งนะคะ ขีดกดโค้งแล้วยกขึ้นนะคะ พอได้หนึ่งแถวแล้วกับอีกข้างหนึ่งค่ะ อันนี้จะเหมือนสระอาใช่ไหมคะ เราทำเป็นสระอาหนึ่งแถวแล้วก็ ทำสระอากลับด้านอีกหนึ่งแถวนะคะ ขีดโค้งแล้วยกขึ้นนะคะ ช้าๆ ขีดโค้งกดนะคะ ยกขึ้น พอทำอย่างนี้ได้แล้วใช่ไหมคะ พอเราเริ่มคล่องแล้ว ทีนี้เราจะทำปีกใช่ไหมคะ เราก็ขีดโค้งนะคะ แล้วยกขึ้น อันนี้ครูจะเป็นปีกด้านซ้ายนะคะ ทีนี้ปีกด้านขวาของครู ขีดโค้งนะคะ แล้วยกขึ้น เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะทำ ลำตัวนะคะ แล้วก็อันนี้เราก็จะทำหาง แล้วก็จะไขว้ อันนี้ จะเป็นสระอีนะคะ ขีดโค้งนะคะสระอีเอาอย่างนี้สั้นๆ พอได้ประมาณนี้ก็ล้างพู่กันนะคะ เราใช้พู่กันสักหน่อย นี่จุ่มน้ำนิดนึงนะคะ ใช้ สีชมพูอ่อนๆนะคะไม่เอาแก่นะคะเอาอ่อนๆเสร็จแล้วอันนี้ครูก็จะวาดตรงนี้ต่อเลย ใส่น้ำนิดนึงนะคะ อันนี้ครูจะทำเป็นหัวค่ะ แล้วครูก็จะใช้สีดำนิดนึงนะคะ แล้วก็ปาดลงมาข้างล่าง อันนี้จะเป็นหัวนกนะคะอันนี้จะเป็นปีกนก เดี๋ยวครูวาดให้ดูอีกตัวหนึ่ง ครูกันจุ่มน้ำนะคะแล้วมาจุ่มสี อันนี้จะเห็นปีกสั้นๆอันหนึ่งนะคะ อันนี้ปีกยาว อันนี้เราก็มาไขว้นะคะ กดเหมือนกันนะคะแล้วก็ค่อยยกขึ้นกดมันค่อยยกขึ้น หางเราก็ ไขว้มานะคะ หัวเราก็ทำเป็นสระอีนะคะ จุ่มน้ำนิดนึงอันนี้ครูขอใช้สีเหลือง ใช้สีดำนิดนึงนะคะ จุ่มน้ำหน่อยนึง อันนี้เดี๋ยวก็รอแห้งนะคะ อ้าวทำไมเป็นอย่างนี้ระหว่างรออันนี้แห้งใช่ไหมคะเราก็มา เติมปากนะคะ แล้วก็เติมขานะคะ ของอันเก่านี้ก่อน อันนี้เอาออกไปก่อนนะคะอันนี้ยังไม่แห้งเราจะไม่เติมนะคะ อันนี้ครูยังไม่ได้เติมขาใช่ไหมคะครูก็จะเติมขาลงไป ปันจุ่มนะคะ กดนะคะเรายกขึ้นนะคะ เนี่ยกดแล้วก็ยกขึ้น เนี่ยเราก็จะได้ขานะคะอันนี้ ส่วนอันนี้ใช่ไหมคะ เราก็มาเติมปาก ก่อนเติมปากนี่ครูจะทำตรงนี้ก่อนนะคะ อันนี้ครูจะทำเป็นต้นไม้ ครูใช้สีน้ำตาลนะคะผสมสีดำนิดหน่อย อันนี้ครูจะวาดทิ้งไว้ก่อนนะคะ รอจนกว่าจะแห้ง พอแห้งแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเติมขาค่ะ อันนี้ครูจะเติมปากนะคะ ขีดไปนิดนึงนะคะแล้วกด ขีดไปนิดนึงแล้วกดค่ะ นี่จับดูว่าแห้งไหมคะอันนี้ยังไม่แห้งนะคะยังไม่เติมขาจะเติมประมาณนี้ก่อน เรากลับมาดูอันเก่าของเรานะคะ อันนี้ เดี๋ยวเรา จะเติมอันนี้ก่อนนะคะ ต้นไม้ ใส่สีดำ ลงไปนิดนึง มันจะได้มีแสงและเงานะคะ ใช้แต่ปลายพู่กันนะคะขีดขึ้นไป ทีนี้ครูก็มาใช้สีดำ แต่ใครอยากจะใช้สีอื่นก็ได้นะคะ แต่เพียงแต่ครูทำให้เห็นให้ชัดขึ้นเท่านั้นเอง อันนี้เราแห้งแล้วเราค่อยมาเติมขานะคะ ส่วนตัวนี้หันหลังอยู่ก็ เกี่ยอย่างนี้ได้นะคะ อย่างนี้แปลกๆหน่อยครูก็จะเติมนะคะ เดี๋ยวแห้งเราจะมาเติมขาทีหลังค่ะ อันนี้เติมหาง พยายามใช้จินตนาการในการเติมขานะคะ แล้วก็เติมปาก เพราะว่านกอยู่ในท่าไหน จะเห็นว่านกแต่ละตัวก็จะท่าไม่เหมือนกันนะคะ เราก็ จะเติมไปตามนี้ค่ะ ตามจินตนาการนะคะ เราก็จะได้นกที่หลากหลาย